สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ตอนนี้อยู่ที่เซโกเวีย หรือว่าเซโกเบียอะไรทำนองเนี้ยนะครับ เป็นภาษา Spain แหละ ก็บอกว่าต้องบอกว่ามาครั้งเนี่ยคุ้มเลยนะครับ เพราะว่า เจอทั้งฝน ทั้งหนาว ทั้งร้อน แล้วตอนนี้นะครับก็เป็น จะเรียกว่าหิมะหรือว่าเป็นอะไรดีเนี่ยมันตกมาเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะครับ จะเรียกว่าลูกเห็บหรือหิมะดีเนี่ย ตกมาแล้วแบบ เป็นเม็ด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 อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมกระเด็นใส่ใหญ่เลย ไม่รู้ว่าหิมะหรือลูกเห็บนะฮะแต่ว่าเราจะไม่เปียกนะ เนี่ยเราจะไม่เปียก แต่มันจะหล่นหล่นมาใส่ใส่ใส่ ไม่รู้จะเรียกว่าหิมะหรือลูกเห็บดีนะเนี่ยเห็นปะ ข้างหลังหล่นเต็มเลยเนี่ย เนี่ยถ้าดูที่พื้นนะ กระเด็นใหญ่เลยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยหนาวมากเลย แล้วก็ไม่ได้เตรียมชุดมานะครับกะว่า ฤดูสปริงเนี่ย มันน่าจะ ร้อน เพราะว่าเช็คอุณหภูมิมาเนี่ย ตอนแรกมัน 16 องศา แต่ปรากฏว่า ตอนเนี้ยนะครับ น่าจะ feel like 4 องศา แต่ว่าอุณหภูมิน่าจะประมาณ 7 องศาเนี่ย มันหล่นใส่หัวใหญ่เลยโอ้โห ก็เจ็บนิดๆเจ็บนิดๆนะครับ เหมือน ตัวอะไรมาวิ่งชนชนชนเห็นไหมเราไม่เปียกเลยเนี่ย ไม่มีน้ำเปียกเลย มันเป็นเม็ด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 อ๋อหยุดละหยุดละ ไม่ใช่หยุดหรอกซาลงนะครับ ก็แวะมาทักทายนะครับ ส่งข่าวคราวให้ดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ